ร่มไทรของรุ่นเราตลอดไปตลอดกาลครับผม
วันนี้ต้องแบกเอง
ต้องขอขอบคุณพี่เลื่อนมากที่อวยพร เนื่องในวัน ขึ้นปีใหม่นะครับ เป็นพรอันประเสริฐที่ผมได้รับนะครับ ตลอดปีนี้ เพราะว่ายังไม่มีใครอวยพรเลยนอกจากส่งมาทาง Facebook บ้างอะไรบ้าง ก็ขอรับคำอวยพรของพี่เลื่อน และเพื่อนๆทุกคนนะฮะ ด้วยความยินดีอย่างยิ่งนะครับเพราะว่า ไม่มีอะไรที่ เรา ต้องการมากที่สุดคือ ความสุข แล้วก็ความมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ เป็นพรอันประเสริฐที่ผมได้รับในปีใหม่ก็ขอขอบคุณพี่เลื่อนและ เพื่อนๆทุกคนตลอดจนครอบครัวนะครับ ก็ อยากให้มีงานเช่นนี้บ่อยๆนะครับเราจะได้มา พบปะร้องเพลงกันพูดคุยกันนะครับ เป็นความสุขของพวกเรานะเพราะเราเกษียณอายุมาหลายปีแล้วนะครับก็ไม่มีอะไรที่จะดียิ่งกว่านี้แล้วครับขอบคุณพี่เลื่อนมากขอบคุณทุกคนครับ อยากจะร้องเพลง